เฮ้ยพวกเธอเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ Avatar World อัปเดตด้วยแหละอ๋อเรื่องจริงไหมอะที่ Avatar World น่ะให้รถมาฟรีก็เรื่องจริงนะสิ เดี๋ยวรถใหม่ก็กำลังจะมาแล้วทุกคนรีบไปหาความลับกันแล้ว
บุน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 นี่ไงรถใหม่โอ้ยขับเลยซะแล้วว่า
โอ้แม็กเวลนายได้รถใหม่จริงด้วย งั้นถ้าพร้อมกันแล้วพวกเราไปหาความลับกันดีกว่าไหมแม็กเวล สวัสดีนะคะน้องๆ วันนี้เนี่ยพี่ไอเนี่ยจะพาน้องๆไปทำความลับ quest ใหม่กันรอบเมืองเลย
เอาล่ะเดี๋ยวเสียเวลาขึ้นรถเร็วเนี่ยฉันเปิดประตูให้แล้ว
ถ้าน้องๆอัปเดตแล้วแล้วก็ไปติดตามพร้อมกันเลย เย้ อันดับแรกนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยมาที่นี่เลย ซึ่งดูเหมือนว่ามันจะอยู่ลานน้ำพุตรงหน้าศาลนะคะ ทุกคน อุ้ยมีคนมาใหม่ด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่เมืองใหม่ของพวกเรานะคะ ฉันเพิ่งเคยเห็นพวกคุณสองคน อ๋อ พวกเธอมาหาความลับสินะ งั้นก็ฉันมีสิ่งใหม่มาให้พวกเธอเล่นด้วยแหละ ตามหาของต่างๆ ให้ครบทุกชิ้น โดยของแต่ละชนิดเนี่ยจะอยู่รอบเมืองนะ เอ๊ะ จะไหวหรือเปล่านะ มันค่อนข้างที่จะหายากนิดนึง
ผมว่าทำไม่ได้หรอก
เอาล่ะทุกคนสถานที่แรกนะคะทำไมเราจะทำไม่ได้ล่ะ เราต้องมาที่สถานีตำรวจยังไงล่ะ ความลับแรกเนี่ยพี่ไอก็จะเอาที่สูบลมเนี่ยเอาไปที่สถานที่นี้เลยก็คือโรงพยาบาล แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาหาพ่อค้าคนนี้เพราะว่ารถยางรั่วแน่เลยอะเรามาช่วยเขาดีกว่า
ช่วยผมสูบลมหน่อยครับ
แค่นี้น้องๆก็จะได้ความลับแรกออกมาแล้ว นี่ก็คือ quest แรกของเรานะคะ มาดูกันต่อไปดีกว่าว่าเราจะไปรอบเมืองหรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยวเราจะเก็บสิ่งนี้ไว้แล้วก็ไปกันต่อเลยที่นี่ที่โรงเรียน ให้ทุกคนไปที่ชั้นแรกแล้วก็ไปที่ห้องน้ำแถวๆนี้มันก็จะมีห้องเก็บของใช่ปะดูเหมือนว่าความลับนี้เนี่ยเราต้องซ่อมอะไรบางอย่างแล้วแหละ เอ้ยนี่มันที่ปั๊มอะไรเนี่ย ขึ้นไปชั้น2ดีกว่าทุกคน ดูสิทำไมน้ำมันเป็นแบบนี้น่ะ
ห้องน้ำชั้น2น่าจะมีปัญหา อุ๊ย น่าจะอื้อไม่ลง เราต้องปั๊มออกแบบนี้ เฮ้ย
ความลับที่2ออกมาแล้วสุดยอดไปเลยอะเพียงแค่นี้นะ เราได้ของขวัญออกมาด้วย เป็นสมุดกับอะไรอะปากกาแล้วก็กระเป๋าดินสอ เอาล่ะต่อไปเราไปหาความลับอีกดีกว่านะคะ เราจะได้อะไรอีกนะ ให้น้องๆมาที่นี่เลยซุปเปอร์มาร์เก็ต แล้วพี่ไอเนี่ยก็จะมายืนอยู่ตรงนี้นะคะ รู้สึกว่ามันมีอะไรอยู่ในตู้ด้วยแหละ เอ้ยนี่ไงล่ะ เจ้าบีบี เราจะไปที่ไหนกันต่อแม็กเวล ใช่แล้วแหละ เราจะไปที่ร้านฮอทดอกนั่นก็คือที่นี่เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่ไอเนี่ยจะเอาเจ้าตุ๊กตารูปผึ้งนะคะ มาวางไว้ตรงนี้เลยแล้วกันดูเหมือนว่าน่าจะเป็นตรงนี้โอ้เราได้ quest ที่3แล้วดูเหมือนว่ามันจะเป็นรูปฮอทดอกด้วยนะฮอทดอก <laughs> นี่ในของขวัญออกมาด้วย โอ้อาจจะเป็นที่ราดซอสนะคะ แล้วก็โอ้โหน้ำจิ้มสีเขียวด้วยเหรอไม่น่ากินเลยอะ
เฮ้ยจะบีบเล่นทำไมเนี่ยรีบไปหาความลับต่อไปเถอะ
เฮ้ยก็มันบีบสนุกนี่นะไปหาความลับต่อไปดีกว่านะคะ เอาล่ะ สถานที่ที่จะทำความลับต่อไปก็คือศูนย์เลี้ยงเด็กให้ทุกคนมาที่นี่ แต่จะว่าไปต้องมาศูนย์เลี้ยงเด็กอีกฝั่งนะคะ ซึ่งมันจะมีห้องครัวเล็กๆอยู่ คนคะเราได้ความลับมาแล้วหนึ่งอย่าง เอ๊ะมันคืออะไรเนี่ยแปลกๆจังเลยอะงั้นเดี๋ยวเราไปหาอีกข้างนะคะ โอ้ที่มือพี่ไอมีขนมด้วยอะและตอนนี้พี่ไอก็มาเดินอีกฝั่งนะคะ ศูนย์เลี้ยงเด็กแห่งนี้ดูเหมือนว่ามันจะซ่อนหอยทากไว้อยู่นี่ไงล่ะมันเป็นหูของหอยทากทุกคนเฮ้ยพอเราได้ครบแล้วเนี่ยเราจะเอาไปช่วยเจ้าหอยทากที่อยู่ตรงนี้นะคะโอ้น่ารักจังเลยนะ เราก็จะเอาหูตัวนี้เนี่ยมาวางไว้แบบนี้เลยขอบคุณครับผ แต่ว่าจะต้องวางให้ดีๆนะคะอุ้ยถ้าวางไม่ดีแล้วก็มันก็จะหล่นแบบนี้ว้ายความลับออกมาแล้ว ไม่น่าเชื่อเลยตอนนี้เราได้ตั้ง4ความลับแล้วอะใกล้จะเสร็จแล้วเราเอามาใส่ไว้แบบนี้ดีกว่า แล้วเราก็จะไปหาความลับต่อไปค่ะทุกคนโอ้อันนี้ยังไม่ให้ของขวัญงั้นเหรอต่อไป เราไปที่นี่กันดีกว่าไปที่โรงเรียนเหมือนเดิม แล้วให้ทุกคนเนี่ยมาที่ห้องศิลปะ แล้วก็ให้ถือที่พู่กันนะคะ ทุกคนนี่พี่ไอเอามาแบบนี้เลย มันน่าจะเป็นอุปกรณ์วาดรูปนะ แล้วก็ให้น้องๆเนี่ยมาที่นี่นะคะ บ้านสีเหลือง แล้วก็ไปที่ชั้น2ดูเหมือนว่ามันจะมีความลับให้เราทำอยู่ นั่นก็คือผนังข้างห้องมันเป็นรอยอะเราจะทำยังไงดีแล้วก็ขยับขยับแบบนี้แล้วก็ทานะคะ แต่ว่ามันจะไม่ออกนะความลับต้องทำแบบนี้ ต้องขยับตัวละครให้นิ่งแบบนี้แล้วก็วาดรูปมันก็จะได้ความลับออกมานะคะ ทุกคนนี่ไงล่ะว่าไปเลยอีกแค่3ความลับเอง ให้ทุกคนเนี่ยมาที่โรงเรียนอีกรอบแล้วกันนะขอโทษนะ เพราะว่าที่โรงเรียนเนี่ยเขาทำความลับบ่อยมากเลยอะเนอะดูเหมือนว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นถังดินนะคะ ถังทรายหรืออะไรสักอย่าง เดี๋ยวให้พวกเราเนี่ยเก็บไว้เลยนะคะ อาจจะได้ใช้ประโยชน์ในอนาคต แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยมาที่นี่ก่อนนะคะ เพื่อที่จะมาเอาบัวรดน้ำกัน
งั้นก็จะทำความลับพร้อมกันเลยนะ เราจะเอาไปรดน้ำอีกที่อ่ะก็คือที่นี่ยังไงล่ะ ถ้าอยากจะได้ความลับอีกแล้วแล้วก็เราจะต้องรดน้ำต้นไม้สถานที่ที่เรามาครั้งแรกยังไงล่ะแบบนี้เลยอ๋อดูเหมือนว่าความลับยังไม่ออกนะ เราต้องรดน้ำให้รอบเลยนะทุกคนแบบเนี้ย
โอ้ยขยันจังเลยนะ
ไม่ขยันได้ไงล่ะไม่งั้นความลับไม่ออกแน่นี่ไงล่ะใกล้จะเสร็จแล้ว
โอ้ดูเหมือนว่าตรงเล็กๆอะก็ต้องลดเหมือนกันนะคะ แบบนี้ แล้วก็ความลับออกมาแล้วทุกคนตอนนี้เนี่ยพี่ไอก็เหลืออีกแค่2ความลับเองอะโอ้โหน่าสนุกจังต่อไปนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยไปที่ไหนกันดีอะแม็กเวล
ก็จะต้องไปที่ร้านคาเฟ่แห่งนี้ไงล่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้วเราก็จะเอาดินออกมาแล้วก็เอามาอบนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาที่ทำขนมเนี่ยไปวางที่ดินนะคะ มันก็จะเป็นรูปแบบเนี้ย ซึ่งแน่นอนว่าน้องๆยังไม่รู้ว่ามันเอาไปใช้ทำอะไรหรือเปล่า เราต้องเอามาอบแบบนี้ก่อนประมาณ1 วินาที พอเราได้ยินเสียงดังติ้งแล้วเราก็จะต้องหยิบมันออกมาว้ายร้อนจังเลย ให้เราเนี่ยเดินทางไปที่สถานีอีกรอบนะคะ ดูเหมือนว่าทุกคนเห็นหลังคานั่นไหม เราต้องซ่อมมันนะ ดูเหมือนว่ามันจะขาดชิ้นส่วนอยู่ไปชิ้นส่วนหนึ่งนะคะ เรามาวางไว้แบบนี้ดีกว่า นั่นไงล่ะ ความลับออกมาแล้ว เราได้ครบแล้วยังกำนันแม็กเวล
โอ้ใกล้จะสำเร็จแล้วทุกคน
ตื่นเต้นจังเลยอะสถานที่ต่อไปที่เราจะไปก็คือโรงพยาบาลอีกแล้วเหรอ เฮ้ยดูเหมือนว่าตรงนั้นมีอะไรม้วนๆขาวๆอยู่มันก็คือตาข่ายแน่เลยอะ
เอาไปขายความลับเร็วๆไปเร็วๆเขารออยู่เนี่ย
เอ๊ะแล้วจะไปที่ไหนอะอ๋อดูเหมือนว่าเราต้องมาที่นี่เลยนะคะ ร้านขายสัตว์แล้วก็อุปกรณ์สัตว์เลี้ยงให้น้องๆเนี่ยเดินมาฝั่งนี้ แล้วทุกคนก็จะเห็นร้านน้องหมาน้องแมว เฮ้ยดูเหมือนว่าเราต้องซ่อมมันจริงๆด้วยอะงั้นเรามาวางไว้แบบนี้ ความลับก็ออกมาเลยอะเราจะได้อะไรนะทุกคนเอามาวางไว้แบบนี้ดีกว่า <gasps> ความลับออกมาตั้ง2อันแน่เอ๊ะอันแรกจะเป็นที่ใส่อาหารของน้องหมานะคะ โอ้โหน่ารักจังเลย
เฮ้ยอันที่สองผมได้กุญแจรถออกมาด้วยอะและดูเหมือนว่าในนี้มันจะใบ้ ว่าให้เราเนี่ยไปเอารถได้แล้ว เฮ้ยสุดยอดด้าไม่อยากจะเชื่อว่า Avatar World จะให้ของฟรีด้วยแฮะเราไปรับรถกันดีกว่า
ไปดูรถกันค่ะทุกคนดีใจมากเลยอะ Avatar World ให้รถฟรีอีกแล้วว่ะเอ๊ะว่าแต่ว่ารถอยู่ตรงไหนนะเนี่ยโอ้ไม่ยากเลยค่ะ ถ้าน้องๆที่เล่นบ่อยจะรู้นะคะว่ารถเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ ซึ่งแน่นอนรถพวกนี้น้องๆจะไม่มีนะคะน้องๆต้องซื้อแต่ว่ารถคันนี้เนี่ยมันฟรียังไงล่ะโอ้โหเย้ได้นั่งรถฟรีแล้วกำนันแม็กเวล
เฮ้ยไม่พอนะมันมีท่าทางของกุญแจรถด้วยอะเจ๋งชะมัดเลยอะอายดูสิ
โยนได้ด้วยอะสุดยอดไปเลยฉันอยากจะนั่งรถแล้วอะทุกคนเอ้ยหนูฉันขอใช้บ้างดิมันคืออะไรอะอยากลองหาความลับอะ
คือลุงเอาไปเลยเอาไปหาต่อเลยนะเพราะผมได้ความลับแล้วไปกันดีกว่าอาอาย
เอ้ยเด็กพวกนี้เนี่ยแล้วมันจะขับรถถอยฉันไหมเนี่ยเอ้ยพวกเด็กคนนี้เนี่ยโอ้ยระวังหน่อยสิว้ายว้ายความลับของพวกเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนหอกเหนื่อยเชียวมัดเลยอะ
อ๋อหลับซะแล้วไอ้อาอายเอ้ยไหนบอกว่าจะมาดูพระอาทิตย์ตกด้วยกันยังไงเล่าเอาเดี๋ยวเปิดให้
โอ้ยอากาศดีชะมัดเลยครอ
โอ้ยถ้ามีความลับต่อไปไม่มาด้วยแล้วนะเนี่ยมาด้วยทีไรเนี่ยหลับทุกทีเลย
แชะอุ้ยฉันตื่นแล้วนะว้าวสวยจังเลยอะเอาเป็นว่านะถ้ามีความลับไหนอีกเดี๋ยวเราเนี่ยไปหาด้วยกันนะแชะ
เดี๋ยวฉันเป็นคนขับรถให้
เฮ้ยขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาดูพี่อายอะแล้วก็พี่อายก็ดีใจมากเลยที่ทุกคนเนี่ยดูถึงตรงนี้
ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะ
เฮ้ยสองคนนั้นยิ่งทะเลาะกันอยู่เลยจะเป็นยังไงบ้างนะ
อ๋อพลีเป็นอะไรอะคิดมากทำไมคู่นั้นเขาไม่ตีกันหรอก ไว้ใจได้เลยนะ
ก็นายก็รู้ดีนี่นะคู่นั้นชอบตีกันประจำเลยอะสบายใจเลยงั้นก็เดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปตามหาอาอายกับกำนันแม็กเวลกัน bye bye นะทุกคนขอบคุณที่ติดตามนะ